สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณเข้าสู่ช่อง สตอรี่มีเรื่องเล่า วันนี้ผมจะพาคุณดำดิ่งไปสู่ตำนานสยองขวัญที่เล่าขานกันมานาน ว่ากันว่า ผีตายทั้งกลมคือหนึ่งในวิญญาณที่มีแรงอาฆาตรุนแรงที่สุดของไทย เสียงร้องคร่ำครวญของแม่ผู้จากไปพร้อมลูกในท้อง ยังคงดังก้องสะท้อนอยู่ในความมืด และนี่คือหนึ่งในสิบตำนานสยองที่คุณจะไม่มีวันลืม อ่ะแต่เดี๋ยวก่อนครับ ก่อนจะไปฟังกัน ขอกำลังใจโดยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง สตอรี่มีเรื่องเล่าของเราด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจน่ารักๆ ที่ช่วยให้เรามีแรงทำคลิปหลอนๆ มาฝากทุกคนในคลิปต่อๆไปครับผม ขอบคุณครับ วันนี้มาในเรื่องราวที่ชื่อว่า สิบ ตำนานสยอง ผีตายทั้งกลม วิญญาณอาฆาตที่แรงที่สุดในไทย ตอนที่หนึ่ง วิญญาณแม่ลูกแห่งป่าช้าโบราณ เรื่องเล่านี้เกิดขึ้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เมื่อกว่าร้อยปีก่อน หมู่บ้านเล็กๆ ริมแม่น้ำเจ้าพระยา มีสุสานเก่าแก่ซ่อนอยู่ในป่า ว่ากันว่ามีหญิงสาวคนหนึ่ง ซึ่งตั้งครรภ์แก่ใกล้คลอด แต่สามีออกเรือไปค้าขายไม่กลับมา เธอเฝ้ารอด้วยความทุกข์ใจ จนในคืนฝนตกหนัก เธอเกิดเจ็บท้องคลอดกระทันหัน แต่ไม่มีใครอยู่ช่วย สุดท้ายทั้งแม่และลูกในท้องเสียชีวิตอย่างอนาถ ชาวบ้านฝังร่างของเธอไว้ในสุสานนั้น แต่ไม่นานนักก็เริ่มมีคนพบเจอหญิงสาวผมยาวหน้าซีด นั่งร้องไห้อยู่ริมทาง หรือบางครั้งยืนอุ้มทารกที่ไม่มีเสียงร้อง ทุกคืนจะได้ยินเสียงคร่ำครวญคล้ายคนเจ็บท้องลอยมาตามลม ผู้เฒ่าเล่าว่านั่นคือผีตายทั้งกลมที่มีแรงอาฆาตแรงกล้า เพราะเธอตายทั้งที่ยังมีชีวิตน้อยๆอยู่ในท้อง หลายสิบปีต่อมา คนที่บังอาจเดินลัดผ่านสุสานมักพบเหตุการณ์ประหลาด เช่น เห็นเงาผู้หญิงตามหลังมา ได้ยินเสียงทารกทั้งที่ไม่มีใคร หรือมีบางคนถูกเรียกชื่อกลางดึก แล้วเป็นไข้หนักโดยไม่ทราบสาเหตุ จนชาวบ้านไม่กล้าผ่านทางนั้นอีก และยกให้เป็นพื้นที่ต้องห้าม เรื่องเล่านี้ยังคงสืบต่อมาว่า วิญญาณแม่ลูกคู่นั้นยังวนเวียนเฝ้าสุสานรอคอยสิ่งที่ไม่มีวันหวนกลับ ความเศร้าและความอาฆาตของเธอกลายเป็นหนึ่งในตำนานผีตายทั้งกลมที่เล่าขานมาถึงปัจจุบัน ตอนที่สอง วิญญาณแม่ลูกแห่งดอยเงียบงัน ที่อำเภอเล็กๆ ในจังหวัดลำปาง มีหมู่บ้านชาวเขาเผ่าม้งตั้งอยู่บนดอยสูง ท่ามกลางหมอกหนาทึบและป่าไม้ดงดิบ ชาวบ้านเล่าต่อกันมาว่า กว่า ห้าสิบ ปีก่อน มีหญิงสาวม้งคนหนึ่งตั้งครรภ์ใกล้คลอด สามีออกไปหาของป่าแล้วหายตัวไปไม่กลับมา หญิงสาวนั้นเฝ้ารอด้วยใจที่ร้อนรน แต่ด้วยความเหน็ดเหนื่อยและความเศร้า เธอคลอดลูกก่อนกำเนิดโดยไร้ผู้ช่วย ทั้งแม่และทารกสิ้นลมหายใจไปพร้อมกันในกระท่อมกลางป่า หลังจากนั้นไม่นาน ชาวบ้านที่เดินผ่านบริเวณกระท่อมร้าง มักได้ยินเสียงเด็กร้องไห้แผ่วเบาลอยมากับลมกลางคืน บางคนเล่าว่าเห็นหญิงม้งชุดพื้นเมืองนั่งอุ้มลูกอยู่หน้ากระท่อม ใบหน้าซีดเผือด ดวงตาเต็มไปด้วยความโศกเศร้าและความอาฆาต ตำนานเล่าว่า หากใครเดินหลงเข้าไปใกล้กระท่อม จะได้ยินเสียงเรียกชื่อของตนเองจากหญิงสาวที่มองไม่เห็นตัว บางคนที่เผลอตอบกลับ มักป่วยหนัก หรือแม้แต่หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ชาวบ้านจึงเชื่อว่าเป็นผีตายทั้งกลมที่เฝ้าหาลูก และสามีที่ไม่เคยได้กลับมา แม้กาลเวลาจะผ่านไปหลายสิบปี กระท่อมหลังนั้นยังคงรกร้าง ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ และทุกครั้งที่หมอกหนาปกคลุมยอดดอย ผู้คนในหมู่บ้านยังได้ยินเสียงเด็กร้องแว่วมาเป็นระยะ ราวกับย้ำเตือนว่า ความรัก ความทุกข์ และความอาฆาตของวิญญาณแม่ลูกยังไม่เคยจางหายไป ตอนที่ สาม ผีตายทั้งกลมริมหนองน้ำอีสาน หลายสิบปีก่อน หมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งในจังหวัดอุบลราชธานี เคยเกิดเหตุการณ์สะเทือนใจ หญิงสาวชาวบ้านคนหนึ่ง ตั้งครรภ์ได้ แปด เดือน สามีถูกเกณฑ์ไปทำงานไกลบ้าน เหลือเพียงเธออยู่กับแม่แก่ๆ ทุกวันเธอจะไปหาปลาที่หนองน้ำท้ายหมู่บ้าน เพื่อหากับข้าว จนกระทั่งวันหนึ่ง เธอหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย หลายวันต่อมา ชาวบ้านไปพบศพของเธอ ลอยอืดอยู่กลางหนองน้ำ สภาพยังเห็นว่าท้องนูนใหญ่ เต็มไปด้วยลูกน้อยที่ยังไม่ทันลืมตาดูโลก ไม่มีใครทราบว่าเธอพลัดตกน้ำหรือมีบางสิ่งร้ายแรงกว่านั้น แต่หลังจากการฝังศพ เหตุการณ์ประหลาดก็เริ่มต้นขึ้น กลางคืน ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ใกล้หนองน้ำมักได้ยินเสียงผู้หญิงร้องโหยหวน สลับกับเสียงทารกร้องแผ่วเบา บางคนไปหาปลาในยามค่ำคืนเล่าว่าเห็นเงาผู้หญิงผมยาวในชุดพื้นเมืองอีสาน ยืนอยู่กลางน้ำ มองตรงมาด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความอาฆาต บางรายถูกผีผลักจนตกน้ำ รอดกลับมาได้เพียงไม่กี่คน ผู้เฒ่าผู้แก่บอกว่า นี่คือ ผีตายทั้งกลมที่ยังผูกพันกับลูกในท้อง และโกรธแค้นชะตากรรมของตนเอง พลังวิญญาณร้ายแรงจนผีบ้านผีป่ายังไม่กล้าเข้าใกล้ หนองน้ำแห่งนั้นกลายเป็นเขตต้องห้ามในหมู่บ้าน ใครผ่านไปมาจะต้องโยนข้าวหรือหมากพลูลงน้ำเพื่อเป็นการบอกกล่าว ไม่เช่นนั้นอาจถูกตามหลอกหลอนจนล้มป่วยหรือถึงตาย จนทุกวันนี้หนองน้ำนั้นยังคงมีชื่อเสียงว่าเป็นสถานที่อันตราย ไม่ใช่แหล่งน้ำธรรมดา แต่เป็นที่สิงสถิตของวิญญาณแม่ลูกที่ไม่เคยหลับไหล ตำนานนี้จึงถูกเล่าขานสืบต่อ เพื่อเตือนใจลูกหลานว่า ความรักและความตายของแม่คนหนึ่ง สามารถแปรเปลี่ยนเป็นอำนาจอาฆาตที่น่ากลัวเพียงใด ตอนที่ สี่ ผีตายทั้งกลมแห่งชายฝั่งทะเลใต้ ณ หมู่บ้านชาวประมงเล็กๆ ริมชายฝั่งจังหวัดนครศรีธรรมราช มีเรื่องเล่าขานสืบต่อกันมาหลายชั่วอายุคน เกี่ยวกับหญิงสาวที่ตั้งครรภ์แก่ เธอแต่งงานกับชาวประมงหนุ่มที่ต้องออกเรือทุกวันเพื่อหาปลามาเลี้ยงครอบครัว วันหนึ่ง สามีออกเรือไปแล้วไม่กลับมาอีกเลย ชาวบ้านบอกว่าเรือแตกหายกลางทะเล หญิงสาวที่กำลังอุ้มท้องใกล้คลอดจึงเต็มไปด้วยความเศร้าและสิ้นหวัง คืนหนึ่ง เธอเดินไปที่ชายหาด ราวกับจะเฝ้ารอสามี แต่คลื่นลมแรงพัดซัดจนร่างของเธอหายไปในความมืด ทั้งแม่และลูกในท้องไม่เคยได้กลับสู่บ้านอีกเลย ร่างของเธอถูกพบในอีกหลายวันต่อมา เกยตื้นอยู่บนหาดทรายขาว ท้องยังคงนูนใหญ่ เป็นภาพที่สะเทือนใจชาวบ้านยิ่งนัก หลังจากการฝังศพ ความเงียบสงบของหมู่บ้านกลับหายไป ทุกคืน คลื่นทะเลจะพัดเสียงแปลกประหลาดมาถึงหูชาวบ้าน บางครั้งเป็นเสียงร้องไห้โหยหวน บางครั้งเป็นเสียงทารกร้องท่ามกลางเสียงคลื่นยามค่ำคืน มีชาวประมงบางคนเล่าว่า ขณะออกเรือกลางคืน เห็นหญิงสาวผมยาวในชุดพื้นเมืองใต้ ยืนอยู่บนผิวน้ำ กอดทารกแน่น ดวงตาแดงก่ำจ้องตรงมาที่พวกเขา ราวกับจะเอื้อมมือมาดึงลงสู่ทะเล ชาวบ้านเชื่อว่านี่คือผีตายทั้งกลม ที่ยังรอคอยสามีที่ไม่มีวันกลับมา พลังอาฆาตและความเศร้าของเธอทำให้แม้แต่วิญญาณทะเลและเจ้าที่เจ้าทางยังไม่กล้าเข้าใกล้ ชาวประมงทุกคนก่อนออกเรือจึงต้องวางบายศรีหรือข้าวปลาไว้ที่ชายหาดเพื่อเป็นการขอขมา หากลืมทำบางคนเล่าว่าเรือมักเจอคลื่นลมแรงผิดปกติ หรือไม่ก็เห็นเงาผู้หญิงนั่งอยู่หัวเรือจนแทบสติแตก แม้เวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน แต่ชายหาดเสี้ยวหนึ่งของหมู่บ้านยังคงถูกหลีกเลี่ยง ไม่ว่าใครก็ไม่กล้าไปยามค่ำคืน เพราะเชื่อว่าหญิงสาวผู้สิ้นหวังกับลูกในท้องยังคงวนเวียน ร้องไห้เรียกหาคนรัก ใต้แสงจันทร์เหนือผืนทะเลที่ไม่มีวันสงบ ตอนที่ ห้า ผีตายทั้งกลม แห่งโรงพยาบาลร้างกรุงเทพ กลางกรุงเทพมีตึกสูงเก่าแก่แห่งหนึ่ง เคยเป็นโรงพยาบาลขนาดกลางในช่วงทศวรรษ สองพันห้าร้อยยี่สิบ แต่ปิดตัวลงหลังเกิดเหตุการณ์สะเทือนใจที่ไม่มีใครลืมได้ หญิงสาวท้องแก่รายหนึ่ง ถูกนำตัวมาที่โรงพยาบาลกลางดึก เนื่องจากมีอาการเจ็บท้องจะคลอด แต่ในคืนนั้นเกิดไฟฟ้าขัดข้อง เครื่องช่วยชีวิตใช้งานไม่ได้ และไม่มีแพทย์ประจำเวรเพียงพอ เธอและทารกในท้องสิ้นใจไปพร้อมกันอย่างทรมาน หลังจากเหตุการณ์นั้นไม่นาน โรงพยาบาลเริ่มเต็มไปด้วยข่าวลือว่า ทุกคืนจะได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้จากห้องคลอดที่ถูกปิดตาย เสียงทารกร้องแว่วออกมาตามทางเดินที่มืดสนิท พยาบาลหลายคนลาออก บางคนถึงขั้นเสียสติ เมื่อมีคนเห็นหญิงสาวหน้าซีด ผมยาวเปียกเหงื่อ อุ้มทารกเดินวนเวียนอยู่ในตึก ผู้ป่วยบางรายที่ยังอยู่ในโรงพยาบาลเล่าว่า เวลากลางคืนจะมีหญิงชุดคนไข้ท้องโตเข้ามายืนเฝ้าข้างเตียง พอหันไปมองใกล้ๆ กลับพบว่าเธอไม่มีลูกตา มีแต่โพรงว่างเปล่า และเงาของทารกเล็กๆ เคลื่อนไหวอยู่ในท้องของเธอ เรื่องนี้ทำให้ความหวาดกลัวแพร่กระจายไปทั่ว จนในที่สุด โรงพยาบาลถูกปิดตัวลง และรกร้างจนถึงปัจจุบัน ตึกแห่งนี้กลายเป็นแหล่งท้าทายของวัยรุ่นที่ชอบลองของ แต่หลายคนเล่าตรงกันว่าเมื่อเข้าไปถึงชั้นห้องคลอด จะได้ยินเสียงรองเท้าแตะลากไปบนพื้น และกลิ่นเลือดคลักคลุ้งอยู่ในอากาศ บางรายวิ่งหนีออกมาแทบไม่ทัน เมื่อเห็นเงาของผู้หญิงก้มหน้าอุ้มทารกยืนขวางประตู ตำนานผีตายทั้งกลมแห่งโรงพยาบาลร้างนี้ จึงถูกขนานนามว่าเป็นหนึ่งในสถานที่ผีดุที่สุดของกรุงเทพ แม้เวลาจะล่วงเลยมาหลายสิบปี แต่ดวงวิญญาณแม่ลูกยังคงวนเวียนอยู่ในตึกมืดที่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ยามค่ำคืน ตอนที่ หก ผีตายทั้งกลมริมแม่น้ำแคว ที่อำเภอเล็กๆ ริมแม่น้ำแคว จังหวัดกาญจนบุรี มีตำนานที่ชาวบ้านเล่าขานสืบต่อกันมาหลายสิบปี เกี่ยวกับหญิงสาวชาวบ้านผู้หนึ่งที่ตั้งครรภ์แก่ใกล้คลอด เธออาศัยอยู่ในเรือนแพเล็กๆ ริมน้ำ สามีทำงานเป็นกรรมกรสร้างทางรถไฟ ไม่ค่อยได้กลับบ้านบ่อยนัก คืนหนึ่ง ฝนตกหนัก น้ำป่าไหลแรงจนเรือนแพโยกคลอน หญิงสาวที่อยู่ตามลำพัง เกิดอาการเจ็บท้องกระทันหัน ร้องขอความช่วยเหลือ แต่เสียงของเธอถูกกลบด้วยเสียงฝนและสายฟ้าฟาด รุ่งเช้า ชาวบ้านพบว่าแพทั้งหลังถูกซัดแตกกระจาย ร่างของหญิงสาวถูกน้ำพัดไปติดอยู่ริมตลิ่ง ใบหน้าเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ขณะที่ท้องนูนใหญ่ยังคงแน่นนิ่ง นับเป็นโศกนาฏกรรมที่ไม่มีใครลืมเลือน หลังจากทำพิธีฝังศพแล้ว เรื่องราวประหลาดก็เริ่มเกิดขึ้น คนหาปลาตอนกลางคืนเล่าว่าได้ยินเสียงผู้หญิงกรีดร้อง ปนกับเสียงทารกร้องจากกลางสายน้ำ บางครั้งมีคนเห็นหญิงสาวผมยาวในชุดเปียกปอนนั่งอุ้มลูกอยู่บนซากแพที่ลอยวนกลางแม่น้ำ ดวงตาจ้องตรงมา ราวกับจะเรียกให้เข้าไปหา มีชาวประมงบางคนเล่าว่า ในค่ำคืนที่หมอกหนาปกคลุม ลำแสงจากตะเกียงบนเรือ สะท้อนเห็นผู้หญิงท้องโตนั่งอยู่ท้ายเรือ เมื่อหันไปมองใกล้ๆ กลับไม่พบใคร แต่หลังจากนั้นไม่นาน เขาก็ตกน้ำไปโดยไม่มีสาเหตุ บางคนหายสาบสูญ ร่างไม่เคยถูกพบอีกเลย ชาวบ้านจึงเชื่อว่านี่คือผีตายทั้งกลม ผู้ไม่อาจจากไปได้ วิญญาณของเธอถูกผูกไว้กับลูกในท้อง และความทุกข์ยากในคืนสุดท้าย ก่อนออกหาปลา ชาวบ้านต้องหย่อนข้าวปลาอาหารลงแม่น้ำเพื่อเป็นการเซ่น หากไม่ทำเชื่อกันว่าจะเจอคลื่นน้ำโถมจนเรือพลิกคว่ำ จนถึงปัจจุบัน แม่น้ำแควในบางช่วง ยังถูกเล่าขานว่าเป็นเขตอาถรรพ์ที่ไม่ควรล่องเรือยามค่ำคืน เพราะเสียงคร่ำครวญของแม่ลูกยังลอยมาตามสายน้ำไม่เคยจางหายไปเลย ตอนที่ เจ็ด ผีตายทั้งกลมแห่งสวนผลไม้จันทบุรี เมื่อราว หกสิบ ปีก่อน ที่หมู่บ้านชนบทแห่งหนึ่งในจังหวัดจันทบุรี มีครอบครัวชาวสวนผลไม้ซึ่งมีชื่อเสียงในละแวกนั้น หญิงสาวเจ้าของสวนกำลังตั้งท้องแก่ สามีออกไปส่งผลไม้ที่ตลาดในตัวเมืองหลายวันยังไม่กลับ เธอจึงอยู่ลำพังในเรือนไม้กลางสวนทุเรียนและเงาะ คืนหนึ่ง ฝนตกหนัก ฟ้าคะนองสนั่นป่า หญิงสาวเกิดเจ็บท้องจะคลอดกระทันหัน เธอพยายามตะเกียกตะกายออกจากเรือนไปขอความช่วยเหลือ แต่ก้าวพ้นจากชานบ้านไม่กี่ก้าวก็ล้มลงหมดแรง เสียงฟ้าร้องกลบเสียงกรีดร้องสุดท้ายของเธอ เช้าวันรุ่งขึ้น ชาวบ้านมาพบเธอนอนแน่นนิ่งอยู่ใต้ต้นทุเรียนใหญ่ ดวงตาเบิกกว้างเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ท้องยังคงนูนใหญ่ราวกับลูกในครรภ์ยังดิ้นรน หลังจากทำพิธีศพ ชาวบ้านกลับพบว่าสวนผลไม้แห่งนั้นไม่เคยสงบอีกเลย กลางคืนผู้ที่เดินผ่านจะได้กลิ่นคาวเลือดโชยออกมาจากสวน และได้ยินเสียงผู้หญิงร้องครวญครางปนเสียงทารกร้อง ทุกครั้งที่มีใครเข้าไปเก็บผลไม้ยามค่ำคืน มักเห็นเงาหญิงสาวผมยาวในชุดพื้นเมืองภาคตะวันออก อุ้มทารกยืนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ บางคนบอกว่าเห็นเธอปีนขึ้นไปบนต้นทุเรียนทั้งที่ร่างโปร่งใส ก่อนหายไปท่ามกลางสายหมอก มีชายหนุ่มกลุ่มหนึ่งลองของแอบเข้าไปเก็บผลไม้ในเวลากลางคืน พวกเขากลับมาเล่าว่ามีหญิงท้องโตเดินตามหลังมาช้าๆ เสียงเด็กทารกหัวเราะแหลมๆดังขึ้นใกล้หู พอหันไปกลับไม่พบใคร เพียงไม่นานชายคนนั้นล้มป่วยอย่างหนักจนเสียชีวิตในเวลาไม่นาน ตำนานเล่าว่าวิญญาณแม่ลูกผูกพันคู่นี้ยังคงเฝ้าสวนผลไม้ไม่ยอมให้ใครมารบกวนในยามค่ำคืน ชาวบ้านจึงตั้งศาลเล็กๆใต้ต้นทุเรียนใหญ่เพื่อเซ่นไหว้ทุกปี เชื่อว่าหากไม่ทำตามเสียงร้องไห้และเงาของหญิงสาวจะกลับมาหลอกหลอนอีกครั้ง ตอนที่ แปด ผีตายทั้งกลมแห่งวัดร้างเชียงใหม่ ลึกเข้าไปในป่าดงดิบของจังหวัดเชียงใหม่ มีวัดเก่าแก่ที่ถูกทิ้งร้างมานานกว่าร้อยปี ชาวบ้านเรียกกันว่า วัดเงียบงัน เพราะไม่มีพระหรือใครกล้าเข้าไปอยู่เลย เหตุผลนั้นมาจากเรื่องเล่าขนหัวลุกที่ถูกเล่าสืบต่อกันมา เมื่อสมัยโบราณ มีหญิงสาวชาวบ้านที่ตั้งครรภ์แก่ใกล้คลอด สามีของเธอออกไปค้าขายที่ต่างเมือง ทิ้งให้เธออยู่เพียงลำพัง คืนหนึ่ง เธอเกิดอาการเจ็บท้องรุนแรง แต่เพราะบ้านอยู่ใกล้วัดร้างที่ไม่มีใครอาศัย เธอจึงพยายามเดินไปขอความช่วยเหลือ แต่ก็สิ้นแรงล้มลงบริเวณโบสถ์เก่าที่ทรุดโทรม ทั้งแม่และลูกในท้องเสียชีวิตอย่างทรมานตรงนั้น หลังจากนั้นไม่นาน ชาวบ้านที่เดินผ่านวัดร้างยามค่ำคืน มักได้ยินเสียงสวดมนต์ปนเสียงร้องไห้ครวญครางของผู้หญิง บางคนเห็นร่างหญิงสาวผมยาวในชุดพื้นเมืองเหนือ อุ้มทารก ยืนอยู่ตรงบันไดวิหารเก่า ดวงตาแดงฉานจ้องมองผู้มาเยือนจนขนลุกซู่ มีเรื่องเล่าว่า กลุ่มคนงานตัดไม้เคยเข้าไปพักใกล้วัดร้าง พอตกกลางคืนก็ได้ยินเสียงเด็กทารกร้องใกล้หู เมื่อหันไปกลับเจอหญิงท้องโตนั่งอยู่ข้างกองไฟ ใบหน้าเต็มไปด้วยความทุกข์ปนความโกรธ ก่อนหายวับไปพร้อมสายลม หลังจากนั้นคนงานคนนั้นก็ล้มป่วยจนตายโดยไม่ทราบสาเหตุ ชาวบ้านจึงเชื่อว่า วัดแห่งนี้ถูกผีตายทั้งกลมเฝ้าอยู่ วิญญาณแม่ลูกที่ไม่เคยได้ไปผุดไปเกิด ยังคงวนเวียนเฝ้าสถานที่ที่เธอสิ้นใจ ทุกปี เวลามีงานบุญ ชาวบ้านต้องตั้งเครื่องเซ่นไหว้ และจุดธูปกลางป่า เพื่ออุทิศส่วนกุศล ไม่เช่นนั้นจะมีคนฝันร้ายหรือได้ยินเสียงร้องดังมาถึงหมู่บ้านเสมอ จนทุกวันนี้วัดเงียบงันยังคงเป็นพื้นที่ต้องห้าม ไม่มีใครกล้าเข้าไปหลังพระอาทิตย์ตก เพราะเสียงคร่ำครวญของหญิงท้องและเด็กร้องยังคงดังก้องอยู่ในความมืด ตอนที่ เก้า ผีตายทั้งกลมแห่งเกาะต้องสาป กลางทะเลอ่าวไทย มีเกาะเล็กๆ แห่งหนึ่ง ที่ชาวประมงเรียกกันว่า เกาะต้องสาป ไม่มีใครกล้าไปอาศัยอยู่ เพราะมีตำนานเล่าถึงหญิงตั้งครรภ์ที่เสียชีวิตอย่างน่าสยดสยองเมื่อหลายสิบปีก่อน เล่าว่า สมัยก่อนมีเรือเล็กของชาวประมง ถูกพายุซัดแตกใกล้เกาะแห่งนี้ รอดชีวิตเพียงหญิงสาวคนหนึ่งที่กำลังตั้งครรภ์แก่ เธอถูกคลื่นพัดเกยตื้นขึ้นฝั่ง ไม่มีคนช่วยเหลือ ไม่มีอาหารหรือที่พักพิง หลายวันต่อมา เธอพยายามคลอดลูกเองแต่ไม่สำเร็จ ทั้งแม่และลูกเสียชีวิตอย่างทรมานใต้ต้นมะพร้าวริมชายหาด หลังจากนั้น ชาวประมงที่ล่องเรือผ่านเกาะมักพบเหตุประหลาด บางคนเห็นหญิงสาวผมยาวในชุดเปียกน้ำ เดินอุ้มทารกอยู่บนชายหาดกลางคืน บางครั้งเธอปรากฏกายอยู่ในทะเล เรียกชาวประมงให้เข้าใกล้ แต่เมื่อเรือพยายามแล่นเข้ามา กลับถูกคลื่นซัดแรงผิดปกติจนเกือบล่ม ยังมีคำเล่าขานว่า หากใครกล้าไปขึ้นเกาะ จะได้ยินเสียงเด็กร้องไห้ดังไปทั่วป่า และมักหลงวนหาทางกลับไม่เจอ ชาวประมงบางรายพบซากรองเท้าและเสื้อผ้าที่เปียกชื้น ทั้งที่ไม่มีใครอาศัยอยู่บนเกาะนั้นเลย ยิ่งทำให้ความเชื่อเรื่องผีตายทั้งกลม บนเกาะต้องสาปฝังรากลึกในหมู่คนทะเล แม้กาลเวลาจะผ่านไป แต่เกาะนี้ก็ยังคงถูกหลีกเลี่ยง ทุกครั้งที่มีเรือแล่นผ่านกลางคืน ชาวประมงจะโยนข้าวปลาและดอกไม้ลงทะเล เพื่อเป็นการบอกกล่าวและขอขมา หากลืมทำ บางครั้งจะได้ยินเสียงกรีดร้องของหญิงสาว ลอยมาตามลม พร้อมเงาเลือนรางที่ยืนอุ้มลูกมองตามจากฝั่งเกาะ เรื่องเล่านี้กลายเป็นหนึ่งในตำนานสยองของอ่าวไทย ที่ย้ำเตือนว่าความทุกข์และความสิ้นหวังของแม่คนหนึ่ง อาจหลงเหลือเป็นอาถรรพ์คอยหลอกหลอนผู้ที่บังเอิญผ่านมา ตอนที่ สิบ ผีตายทั้งกลมแห่งคอนโดร้างกลางกรุง ในกรุงเทพมีคอนโดสูงหลายสิบชั้นที่ถูกปล่อยร้างกลางเมือง หลังจากโครงการก่อสร้างหยุดชะงัก เพราะปัญหาการเงินและอุบัติเหตุร้ายแรง หนึ่งในนั้นเป็นคอนโดที่มีชื่อเสียงลือกันว่าเฮี้ยนที่สุด เพราะเคยมีหญิงสาวท้องแก่เสียชีวิตในที่แห่งนี้ เรื่องเล่าว่า หญิงสาวผู้เคราะห์ร้ายเป็นคนงานที่พักอยู่ห้องชั้นล่างของคอนโดที่ยังสร้างไม่เสร็จ เธอตั้งครรภ์ได้ แปด เดือน แต่แฟนหนุ่มหนีหายไป ทิ้งให้เธอต้องเผชิญชะตากรรมตามลำพัง วันหนึ่ง เธอเกิดเจ็บท้องจะคลอดกระทันหัน แต่ไม่มีใครช่วยเหลือ เสียงร้องของเธอดังสะท้อนก้องไปทั่วตึกก่อสร้าง ก่อนจะเงียบลงอย่างน่าสะพรึง เมื่อมีคนพบศพ เธอนอนสิ้นใจอยู่กลางห้องร้างที่เต็มไปด้วยฝุ่น ลูกในท้องก็ไม่รอดเช่นกัน หลังจากนั้นไม่นาน ข่าวลือสยองก็แพร่กระจายไปทั่ว คนงานที่เข้าไปเก็บของในตึกเล่าว่า ได้ยินเสียงทารกร้องก้องจากชั้นบน ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ บางคนเห็นหญิงสาวผมยาวในชุดเปื้อนเลือดยืนอยู่ริมระเบียงชั้นสูงสุด จ้องมองลงมาด้วยสายตาอาฆาต ก่อนหายไปในพริบตา เมื่อเวลากลางคืน เงาของหญิงสาวท้องโตมักปรากฏในลิฟต์ที่ไม่เคยใช้งานได้ บางคนกล้าลองขึ้นไป ก็เล่าว่าเห็นเธอนั่งอุ้มทารกอยู่ในห้องที่มืดสนิท กลิ่นคาวเลือดอบอวลจนแทบหายใจไม่ออก หลายรายกลับลงมาในสภาพเสียสติ ตำนานเล่าต่อว่า ใครที่บังอาจเข้าไปถ่ายทำหรือท้าลองในคอนโดร้างแห่งนี้ มักได้ภาพติดเงาผู้หญิง ก้มหน้าอุ้มลูกอยู่ด้านหลัง หรือได้ยินเสียงหัวเราะของทารกแทรกเข้ามาในคลิปโดยไม่รู้ตัว คอนโดนี้จึงกลายเป็นหนึ่งในสถานที่ต้องห้าม ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ยามค่ำคืน แม้จะผ่านไปกว่าสองทศวรรษ แต่ความหลอนของผีตายทั้งกลมแห่งคอนโดร้าง ก็ยังคงเป็นเรื่องเล่าที่ถูกกระซิบกันในกลุ่มวัยรุ่นผู้ชอบลองของ และเป็นตำนานร่วมสมัยที่น่ากลัวไม่แพ้เรื่องเล่าจากยุคโบราณเลยทีเดียว